สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึงนะคะ วันนี้นะคะน้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ของวันที่ 15 นะคะ พี่น้องจ๋าก่อนไปชมเราก็มาดูผลของวันที่ 14 กันก่อนนะคะ ผลอยู่มุมนี้นะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงลืมเผื่อพื้นที่ไว้เนาะ พิเศษบนนะคะ พิเศษบนก็ออก 08 นะคะ พี่น้องจ๋า 08 เด่น 8 ก็มานะคะ เด่น 8 ก็มานะคะ ตารางกำลังวันก็มานะคะ 0 นะคะ พี่น้องจ๋า 08 น้องบึงมี 80 นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋า 1 คู่ ส่วนล่าง 30 30 ตารางกำลังวันมี 30 นะคะ พี่น้องจ๋า 30 นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดไปนะคะ ปกติบน 53 นะคะ เข้าเด่น 5 นะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นมาทั้ง 2 ตัวเลยเนาะ 53 แต่ว่าน้องบึงเจาะไม่เข้าเองค่ะ พี่น้องจ๋าไม่มี 53 เนาะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ปกติล่างนะคะ ปกติล่างออก 24 24 ก็หลุดค่ะ พี่น้องจ๋า ส่วน VIP นะคะ VIP 81 8 ก็มาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า 81 น้องหวึงก็มาตรงๆนะคะ อันนี้ก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง VIP ออก 80 80 ก็มาอีกรอบนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตรงๆนะคะ วันนี้เข้า 3 คู่เลยนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้เป็นตัวกลับเนาะ นี่ 81 แล้วก็ 80 นะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรหนึ่งก็เข้าไป 3 คู่นะคะ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับของวันที่ 14 เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อของวันที่ 15 นะคะ พี่น้องจ๋า มาชมกันต่อนะคะ ของวันที่ 15 15/7/64 สำหรับฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ ฮานอยสูตรหนึ่ง เด่น วิ่งรูดนะคะเด่นวิ่งรูด ก่อนไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับของวันที่15นะคะวันที่15น้องหวึงก็จะให้เด่นที่1กับ3นะคะ เด่นที่1กับ3วิ่งรูดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นที่1กับ3เดี๋ยวเราจะมาเจาะ1กันนะคะ สำหรับ1นะคะก็จะมี1 2 1 4 1 9นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับ3นะคะ3ก็จะมี3 2 3 4 3 5ส่วนชุดกันนะคะน้องหวึงมีชุดกันด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าชุดกัน ส่วนชุดกันก็จะมี36 17 49แล้วก็28นะคะ พี่น้องจ๋ามี28ด้วยนะคะ ใครชอบตัวไหนก็ มองไว้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋าตัวที่น้องหวึงชอบ1เนาะ ก็คือ19นะคะ ส่วนหลัก3นะคะ พี่น้องจ๋าก็คือ34นะคะชุดกันน้องหวึงก็ชอบนะคะ พี่น้องจ๋า49นะคะเดี๋ยวเรามาดูตารางกำลังวันกันนะคะ พี่น้องจ๋าตารางกำลังวันเผื่อมีใครชอบเนาะ ถ้าไม่ชอบที่น้องหวึงจับให้ก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ ตารางกำลังวันก็จะมี1นะคะ มี4นะคะ พี่น้องจ๋า มี6แล้วก็ มี7นะคะ สำหรับ ฮานอยสูตร1นะคะของวันที่15นะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็ สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ พี่น้องจ๋าไม่ว่ากันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ฝากด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องสาวหวึงพารวย Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ